คนรู้จัก
มาจากไหนงู
ง่ายสายย่อ ย่อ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 เออ ฉัน
คนไม่รู้จัก
เฮ้ยเพื่อน ใครเพื่อนมึง
คนรู้จัก
ให้เพื่อนยืมจักรยานเนี่ย
มันหายังบอกไปซ้อม
คนไม่รู้จัก
เฮ้ยเพื่อนยืมจักรยานหน่อยใครวะ อะไรวะ เฮ้ยรถกูมึง
คนรู้จัก คนไม่รู้จัก
แล้วมึงจะเอา
คนรู้จัก
ทำไมกูไม่มีคู่วะ
คนไม่รู้จัก
ทำไมกูไม่มีคู่ตีวะ หนีทำไม
หนี
หนีทำไม เฮ้ยอย่า อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
เพื่อติด
ตาม
คลิปใหม่
ด้วย
นะครับ